สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนนะคะ ถึง 21 กรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษนะคะ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วนะคะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ สามารถติดต่อลูกตาลได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะคะ ลูกตาลเองค่ะจะมี Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันเลยนะคะ Tarot by Luktan นะคะ ก็จะมีไลฟ์สดเนี่ยในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเป็นหลักนะคะ จะเป็นลักษณะในการเปิดไพ่เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะ ในส่วนของเวลาเนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือบางครั้งก็มีเปลี่ยนวันนะคะ ยังไงก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจแล้วกันค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยเราจะมี โพสต์ไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ว่าวันนี้ไลฟ์กี่โมงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 2 ถ้วยนะคะ มี 5 ถ้วยค่ะ Queen of Wands ค่ะ 8 เหรียญนะคะ Queen of Cups ค่ะ The Devil นะคะ Eight of Swords ค่ะ Nine of Cups ค่ะ แล้วจะมีตัวของ 5 ดาบเนาะ แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น 6 ดาบค่ะลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสในการตั้งเป้าหมาย แล้วก็คลี่คลายทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะ อาจจะมีคนมาหยิบยื่นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้ หรือว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ คุณอาจจะได้ลูกค้าอะไรใหม่ๆมาเนาะ 5 ดาบขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอะค่ะ อาจจะมีปากเสียงกับคนในที่ทำงานหรือว่าคนในที่ทำงานค่ะ อาจจะแบบไม่ได้ให้ความช่วยเหลือกับคุณเต็มที่ เหมือนคุณอาจจะต้องแบกไว้อยู่คนเดียวค่ะ The Devil ขึ้นมาเนาะ ตาลมองว่างานช่วงนี้มันเหมือนแบบเป็นพันธนาการเลยค่ะ คือคุณเองอะจะปลีกตัวไปทำอย่างอื่นอะค่อนข้างยากเนาะ แต่ถ้าถามว่าคุณทำประสบความสำเร็จไหมอะ ลูกตาลมองว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าตัวของ 8 เหรียญขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณจะสามารถทำงานนี้ได้อย่างชำนาญ เป็นงานที่คุณนะคะมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คุณจะตั้ง strategy มีสติมากขึ้นนะ เหมือนกับงานมันเยอะก็จริงอะแต่ว่ามันทำให้คุณน่ะ พัฒนาความรู้ความสามารถของคุณด้วยนะคะ ในบางครั้งอะค่ะเวลาอุปสรรคต่างๆเข้ามาเนาะตาลมองว่าแบบบางทีมันก็เป็นโอกาสนะคะ ก็คือคุณจะได้แบบตั้งเป้าหมายของคุณ คุณจะมี strategy คุณรู้ว่าแบบงานเนี่ยมันอาจจะแบบมันยากอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องแบบมาจัดวิธีการหรือว่า หาวิธีการทำงานใหม่ๆนะคะ Queen of Cups ขึ้นมานะคะ แต่มองว่านะคุณจะใช้ความเมตตากับคนในองค์กรของคุณมาก เป็นผู้นำสาย support เนาะ มีอะไรก็คือคอยช่วยเหลือ support ทีมงานทั้งหมดนะคะ Eight of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะงานเนี่ยคุณสามารถ control ทุกอย่างได้นะคะ เดือนนี้ค่ะคุณจะดูเหนื่อยนิดนึงเนาะ5ถ้วยขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเนาะงานของคุณนะคะ มันอาจจะเหมือนกับว่าออกมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจคุณสัก 100% นะคะ อย่างที่เห็นเนาะ5ถ้วยค่ะ มันมี3ถ้วยที่แบบล้ม แล้วก็มี2ถ้วยที่แบบยังตั้งดีอยู่ ลูกตาลน่ะมองว่าบางทีอะค่ะ คุณอาจจะตั้งความหวังไว้ค่อนข้างสูงเนาะ เวลามันแบบได้ไม่เท่าที่คุณคิดอะค่ะ คุณก็เอามาเสียใจ แต่จริงๆแล้วอะตาลมองว่าคุณค่อนข้างแบบทำงานอย่างหนักอะค่ะ ใบสรุปของคุณเป็น6ดาบอะค่ะ ลูกตาลมองว่านะทุกอย่างอะมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี มันอาจจะไม่ตรงใจเราสัก 100% เนาะ ชาวกรกฎคุณเป็นธาตุน้ำอะค่ะ คุณจะมีความเซนซิทีฟสูง บางทีแบบเหมือนกับว่าเราช่วยคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแบบว่ามีคนพูดไม่ดีใส่หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็แบบเอามาเก็บมาคิดอะค่ะ ซึ่งจริงๆอะคุณต้องมองนะว่าตัวเองอะค่ะ ค่อนข้างทำงานค่อนข้างหนักอยู่แล้ว ด้านการเงินอะตามมองว่า The Devil ขึ้นมาเนาะ คุณอาจจะมีหนี้สินหรือว่ามีอะไรเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะต้องใช้อะในเดือนนี้นะคะ 5 ดาบขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคนที่เคยแบบรับปากว่าจะช่วยอาจจะหลีกลี่หนีหน้าเนาะ หรือว่าอาจจะมีการ เปลี่ยนสัญญานะคะ เงินที่เคยแบบว่าจะได้รับในเดือนนี้มันอาจจะเหมือนมีการดีเลย์อะไรอย่างนี้ออกไปเนาะ8เหรียญขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเงินมันจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยแหละ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าถ้ามีหนี้สินนะ ลองแบบ บริหารจัดการดีๆนะคะ การเงินเดือนนี้ต้องจัดบริหารจัดการดีๆนะคะ ลองดูว่าแบบทำยังไงได้บ้างนะคะ4ถ้วยอะค่ะ มันบ่งบอกถึงภาวะที่เศร้าเกินจริงเนาะ บางทีคุณอาจจะเครียดเกินไปนะคะสำหรับเดือนนี้ ลูกตาลน่ะอยากให้คุณมองโลกในแง่ดี บางทีเหมือนกับเงินเราอ่ะอาจจะไม่ได้ 100% อย่างที่เราต้องการเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีเข้ามาอยู่นะคะ2ถ้วยเนาะที่เป็นใบตรงกลางอะค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณนะคะจะแบบมี partner หุ้นส่วนหรือว่าจะมีคนอะมาคอยช่วยเหลือคุณอยู่เหมือนกันนะ ใบสรุปของคุณอะเป็น6ดาบ ตาลมองว่าอุปสรรคปัญหามันยังมีอยู่ แต่คุณอะจะค่อยๆคลี่คลายมันได้ในที่สุดนะคะ ด้านการเรียนนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆอะค่ะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ รายงานฉบับใหม่อะไรเข้ามาเนาะ5ดาบแล้วก็ Ace of Swords เนี่ยขึ้นมานะคะ พี่ลูกตาลมองว่านะ จริงๆเราทำได้ แต่มันเหมือนเราเหนื่อยนิดนึงอะค่ะสำหรับเดือนนี้ มันเหมือนกับว่างานกลุ่มอะมันกลายเป็นงานเดี่ยวอะค่ะสำหรับเดือนนี้เนาะ The Devil ขึ้นมานะคะ เราจะมีภาวะในการแบบเห็นผิดเป็นชอบอะค่ะ อาจจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นติดเกมเนาะ ติดเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ Two of Cups ขึ้นมานะ จริงๆลองหา buddy เพื่อนอะค่ะ มาแบบเป็นกัลยาณมิตรของเราได้นะ Queen of Cups แล้วก็ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่านะคะ น้องๆชาวราศีกรกฎอะค่ะ อาจจะได้ใช้ภาวะในความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะนำคนอื่นอยู่นะ จะต้องวางแผนนะว่าจะต้องทำงานยังไงอะค่ะ แต่อย่างที่แบบบอกเนาะว่าแบบมี5ดาบขึ้นมาด้วยอะค่ะ บางทีอะเราพยายามนำแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะแบบไม่ค่อยตามสักเท่าไหร่อะค่ะ มันทำให้เราอะอาจจะเหนื่อยหนักนิดนึงนะคะสำหรับเดือนนี้ Queen of Cups อะจริงๆอะเป็นแบบเหมือนการนำแบบ support เนาะ ฉะนั้นอะบางทีอะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าเวลาเราใจดีมากๆอะค่ะ น้องๆต้องระวังคนเอาเปรียบหรือว่าเพื่อนอะอาจจะแบบไม่ค่อยทำงานเนาะ5ถ้วยขึ้นมานะคะ คะแนนที่ออกมาเนาะมันอาจจะแบบไม่ได้แบบอย่างที่เราตั้งใจ 100% หรือว่างานที่ออกมาค่ะ มันอาจจะได้ผลงานยังไม่แบบเต็มที่อย่างที่เราตั้งใจนะคะ แต่ใบสรุปเป็น6ดาบนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรยังไงเนี่ยค่ะ น้องๆชาวราศีกรกฎก็จะผ่านมันไปได้นะคะ อุปสรรคอะไรอ่ะมันยังมี แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอะค่ะ จะต้องค่อยๆคลี่คลายเนาะ ถ้างานเข้ามาเยอะค่ะ แนะนำว่าทำเป็น to do list แล้วก็ค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ด้านความรักนะคะ เดือนนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะมีคนรักดีๆเข้ามาก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่าจะเป็นคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ อาจจะเจอจากการเดินทางหรือว่าการทำงานก็ได้นะ The Devil ขึ้นมาก็ต้องระวังคนเจ้าชู้หรือว่าคนที่มีภาระผูกพันอะไรกันไว้ด้วยนะคะ จะคบใครก็ดูดีๆด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ 5ดาบขึ้นมาค่ะ ระวังเรื่องทิฐิมานะเนาะ ระวังการแบบว่าฉันถูกเธอผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังเรื่องการสื่อสารมากๆ บางครั้งเนี่ยการหยิ่ง การประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณหรือคนรักของคุณนะคะ เศร้าโดยที่แบบไม่มีเหตุอันสมควรเนาะ ลูกตาลมองว่าจริงๆแล้วอะค่ะQueen of Wands แล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ย ลูกตาลมองว่าจริงๆคุณรู้แหละว่าจะแก้ไขหรือว่า ทำอะไรยังไงให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมเนาะแต่มันอาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าคะที่บอกว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ง้อเนาะในเรื่องของความรักนะพี่ลูกตาลมองว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องหาหรอกว่าใครผิดใครถูกอะค่ะแต่ขอให้แบบปรับจูนกันคุณรู้อยู่แล้วว่าวิธีการที่จะง้อแฟนของคุณอะเป็นยังไงถามว่าโอกาสอะค่ะที่มันง้อได้ไหมอะมันมี6ดาบขึ้นมาค่ะมันบ่งบอกถึงการแบบค่อยๆคลี่คลายเนาะคุณใช้ความฉลาดของคุณได้เลยค่ะชาวราศีกรกฎคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงจะง้อแฟนยังไงเนาะจะง้อแฟนอ่ะก็ง้อได้ทุกอย่างอ่ะใช้เวลานิดนึงนะคะด้านสุขภาพนะคะเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะระวังภาวะซึมเศร้าค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของอุบัติเหตุค่ะเมาไม่ขับนะคะงานหนักก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพด้วยนะคะในเดือนนี้ค่ะคุณอาจจะต้องจัด balance ร่างกายนิดนึงเนาะว่ากินอยู่หลับนอนอะไรยังไงอะค่ะทำเป็นตารางนิดนึงเนาะไม่งั้นอะไม่อย่างนั้นนะคะความเครียดที่สะสมหรือว่าการที่เราขาดการดูแลรักษาสุขภาพค่ะมันจะทำให้เราป่วยได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออยากให้แบบทานน้ำให้เยอะขึ้นรักษาสมดุลของร่างกายให้มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ด้านการทำบุญนะคะแนะนำหนึ่งก็คือ การทำบุญด้วยของคู่นะคะจะเป็นตะเกียบรองเท้าหรืออะไรก็ได้ค่ะที่มันเป็นคู่ๆนะคะอีกอย่างที่แนะนำก็คือมูลนิธิเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะศูนย์ที่พัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าเป็นพวกทัณฑสถานก็ดีค่ะแต่อย่างที่เคยบอกมาตลอดนะคะว่าการทำบุญอ่ะจริงๆแล้วอ่ะทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญยังไงก็ได้หมดเลยนะคะขอให้คุณทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของคุณได้เลยนะคะและอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คืออย่าลืมทำบุญกับพระที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บุพการีหรือว่าผู้มีพระคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ